ม่าน Groovy ยังสามารถใช้กันยุงและกันแมลงได้ด้วยค่ะ
ไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
นอกจากม่านจะช่วยกันแดดได้อย่างดีแล้วนะคะ ม่าน Groovy ยังสามารถใช้กันยุงและกันแมลงได้ด้วยค่ะ เนื่องจากว่าตัวเนื้อม่านเองนะคะ ผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ที่มีการทอเป็นลักษณะตะข่าย และรูของมันได้มีขนาดเล็กมากอยู่ประมาณ 2 มิลเองค่ะ ก็จะคล้ายกับประตูมุ้งลวดที่เราใช้ในบ้านเพื่อกันยุงกันแมลงนะคะ ทีนี้สำหรับม่านข้างเนี่ยตัวคู่หน้าเนี่ยมันจะมีอาจจะไม่เต็มบานจะมีการเว้นระยะเอาไว้นะคะสำหรับใช้มองกระจกข้างเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ดังนั้นก็จะแนะนำให้ปิดกระจกคู่หน้านะคะแล้วก็เปิดกระจกคู่หลังแทนอย่างเวลาเราไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาเนี่ยก็ให้เปิดกระจกคู่หลังเพื่อนอนรับลมสบายๆโดยที่ไม่มียุงและแมลงเนี่ยเข้ามารบกวนในห้องผู้โดยสารเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะเพื่อนๆที่ขับรถทางไกลเป็นประจำต้องขับรถข้ามจังหวัดมีการจอดนอนตอนกลางคืนหรือว่าจอดพักเครื่องเนี่ยค่ะก็สามารถใช้ม่าน Groovy อันเนี้ยช่วยกันยุงได้อีกด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะแล้วคราวหน้าบีจะมาตอบให้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ